รวมรถมือ 2 JK ค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราขอนำเสนอเป็นรถราคาเบาๆค่ะ ท่านใดวางงบน้อยๆ แต่มีความต้องการใช้รถยนต์นะคะ คันนี้แค่ 32,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถไม่เคยชนหนักติดฟิล์มมาใหม่ด้วย ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบ ราคา 32,000 บาทสุดคุ้มนะคะ นิสสันซันนี่รถยนต์ปี 2000 เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power เพลงมีฟัง แอร์เย็นภายในดูดีค่ะ เป็นเบาะผ้าไม่มีรอยขาดนะคะ ภาษี 69 ค่ะทุกท่าน ระบบไฟติดครบ หน้าหลังเดิมๆนะคะ หลังคาฝากระโปรงเพิ่งทำมาใหม่ค่ะ รถไม่เคยชนนะคะ 32,000 บาทเงินสดอย่างเดียว สนใจนัดชมตัวรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ